รู้ค่ะ
เฮ้ย นะ
อ๋อมีเสียงถอนหายใจด้วยเออเป็นยังไงครับเชิญครับแนะนำตัวก่อนครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
กับคารวะลุงหมอครับเจริญธรรม ผู้ใหญ่ทุกท่านครับ ก็ ผมเด็กชายดินไททองครับชื่อเล่นชื่อดินครับ วันนี้จะมา อายุ14ครับ กำลังเรียนอยู่ ชั้นมัธยม ปี 1ครับ ก็วันนี้จะมาส่งการบ้าน เรื่อง รำคาญเสียงฝนตกครับ ก็วันนี้ ตอนเช้าครับ ฝนมันตก เพราะว่าผมกำลังนั่งฟังประชุมอยู่ แล้วฝนมันตกเสียงดังมากเลยครับ แล้วกิเลสมันก็ขึ้นว่าเฮ้ยทำไมฝนมันตกเสียงดังเราฟังผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยบอกกิเลสนั้นไปว่าเอ้าฝนตกมันดีนะ มันจะได้ชุ่มชื้นครับเพราะว่าแปลงผักและแปลงนาเราไม่มีน้ำครับ ผมก็เลยเอาประโยชน์ได้ครับจากฝนตก ครับผม
ตอนนี้ใจไม่อยู่
สรุปว่ายินดีที่จะฟังธรรมแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือถ้าไม่ได้ฟังธรรมก็ยังยินดีได้ ใช่ไหมครับอืม
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเช้ารู้สึกยังไงบ้างอะเกี่ยวกับการทำนา
รู้สึกยังไงเหรอก็ พอลงไปนาปั๊บ นาไม่มีน้ำครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบ นาที่ไม่มีน้ำ ครับ
อืม
แต่ กิเลสก็ขึ้นเหมือนกันครับ ว่า เฮ้ยทำไมนาไม่มีน้ำ แล้วมันไม่สนุกครับผมเพราะว่าได้เล่นด้วยครับ
แล้วยังไงต่อคะแก้ปัญหายังไง
แก้ปัญหาโดยการก็ คุยกับกิเลสไปว่าเฮ้ยน้ำไม่มีน้ำ เราก็ต้องเอาประโยชน์ให้ได้สิ ครับผมก็เลย ฝืนใจตัวเองถอนหญ้าต่อไปครับผม จนได้ไปตัดหญ้าต่อครับ ครับ
โอเครู้สึกว่ามันเริ่มเป็นควันแล้วนะคะตอนแรกมองเป็นหมอกสวยค่ะ <laughs> รู้สึกแต่ละท่านเริ่มจะมีอาการกับ ควัน ค่ะอนุโมทนานะคะดินไททองก็อยู่ที่สวนสี่ได้ถือว่าบำเพ็ญยาวนานนะคะเป็นกสิกรตัวจริงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะอนุโมทนากับว่า ดินไททองนะคะ เนี่ยดูเป็นปกติแล้วนะคะรู้ว่าอ๋อเราชอบแบบมีน้ำแต่ว่ามันไม่มีก็เอาประโยชน์ให้ได้ ก็ทำต่อไปนะคะ คิดนานไหมคะคิดนานไหมตรงที่ว่าเออเห็นตัวที่มัน ไม่ชอบน้ำไม่มีน้ำนี่ค่ะ ใช้เวลาคิดนานไหมคะ
อืม ไม่นานครับ
ไม่นาน ไม่นานก็ทำต่อไปทำงานตรงหน้าเราต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับดินไทยทองครับ
ครับผมครับ
ครับ
โอ้ my god.